เขาเป็นทุกอย่าง เขาสอนให้หนูรู้จักคำว่าการเสียสละ ความรัก เขามีทุกอย่างที่ผู้ชายคนหนึ่งมีให้สำหรับผู้หญิง เขาดูแลตั้งแต่ครอบครัวหนู จนแม้กระทั่งตัวหนูเอง พี่เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เลย
อย่างแรกก็น่าจะเป็น
ในคืนที่เราจ้องมองตาสบกัน
ที่ความน่ารักของเจ้าสาวครับ
ฉันนั้นรู้สึก
แล้วก็ หลังจากที่เราได้รู้จักกันก็จะมี
ส่วนลึกในหัวใจของฉันนั้นเปลี่ยนไป
ส่วนของ ความรักครอบครัวแล้วก็การเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีครับ
ไม่เป็นดังเช่นเค ย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจ
รักเขามากแล้วก็จะสัญญาว่าดูแลให้ดีที่สุดครับ
กลับไกลเหมือนเราไม่เคยไกลกัน
รายงานทำในคืนฉันเต็มดวงผู้คนลายล้อมเรา ตราบนั้นราตรีการยังคงนั้นเงียบเหงา ไม่เป็นดังเช่นเคย
ฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนลายล้อมนับพัน ฉันมันเพราะฉันไม่คิดมองใครอื่นเลย ในคืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้องมอง เป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้
อยากบอกว่ารักมากนะ แล้วก็จะดูแลแบบนี้ตลอดไปจนแก่เลยค่ะ